มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สิ้นสุดแล้วเอ มิราชนะคดีครูไพบูลย์ อย่าหวังจะได้ใกล้ลูกอีก หลังจากที่เป็นคดีกันมานานหลายปีขึ้นโรงขึ้นศาลกันเป็นว่าเล่นนะคะ ในที่สุดเรื่องราวระหว่างเอ มิรา ชนวิรันวานิชและอดีตสามีครูไพบูลย์ก็ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ โดยเอ มิราเผยผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุข้อความว่าขอบคุณทนายเก่ง ผู้เขียนคำคัดค้าน และทนายน้องผู้ตื่นเช้าพาน้องมาหาศาล สายแนน ง่วงแค่ไหนก็ต้องมา ฉันผู้ขับรถไม่ได้ พักตั้งแต่เมื่อวานเมื่อยเด้ เขาอยากปกครองมีสิทธิ์ในตัวลูกคนเดียว ฟ้องรอบที่สาม แค่เงินส่งเสียลูกยังไม่จ่ายเลย งงเด้ แปดเดือนแล้ว และยังได้โพสต์เล่านาทีเผชิญหน้ากันในศาลอีกว่า ผมไม่เอาลูกไม่เอาใคร ไม่เอาอะไรก็ได้ ขอแค่ผมไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่น โอ้อีหยังกินความคิดมึงน้อ พูดต่อหน้าลูกในศาลแบบนี้ลูกจะรู้สึกยังไง ไม่อยากได้ลูกแล้วฟ้องเพื่อแค่ไม่อยากจ่ายเนี่ยนะ สุดท้ายศาลให้จ่าย บอกมีเงินจ่ายปานนั้นอวดรวยคัก เข้าใจคำว่าชิจุดจุดจุดหายยัง ศาลให้จ่ายย้อนหลังรวมเก้าเดือน รวม เก้าหมื่น บอกมีเงินจ่าย แทนที่จะพูดกับเราดีๆ ด่าเราต่อหน้าลูกอีก จะให้เห็นใจอยู่บอกคนแบบนี้ อย่าหวังจะได้มาใกล้ลูกฉันอีก พ่อที่แปลว่า พ่อจุดจุดจุดตาย คดีสิ้นสุดวันนี้เลยนะ ชนะจ้า หาเงินเลี้ยงลูกต่อไป เพราะเราคือมนุษย์แม่จบแบบเท่ๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ